อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ R N D แล้วก็ P นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขตามอัตภาพกันดีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าเดิมครับ BYD Dolphin นะครับ วันนี้จะมา บอกวิธีการเข้าเกียร์ เจ้า BYD Dolphin ตัวนี้นะครับ อ่า ว่าทำยังไงครับ จริงๆ ผมไม่อยากเรียกมันว่าเกียร์เลยเนาะ เพราะว่ามันไม่ มันไม่ใช่เกียร์นะมันเป็นสวิตช์เลือกทิศทางการขับเคลื่อนก็แล้วกันนะครับ อ่า โดยตำแหน่งของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณแดชบอร์ดนะครับ หรือว่าคอนโซลกลางนะครับ อ่า อยู่อยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ R N D แล้วก็ P นะครับ P คือใช้จอดรถนะครับ ก็คือจะเข็นไม่ได้เลยนะ R คือถอยนะครับ N คือเกียร์ว่างนะครับ เอาจริงๆเกียร์ N ไม่ค่อยได้ใช้นะ D คือเดินหน้านะครับ D คือได้เดินหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะครับ ตุ้ม นี่ครับ ใส่ไม่ได้ครับ เราต้องเหยียบเบรกก่อนนะครับ ถึงจะใส่ได้ เหยียบเบรกนะฮะ ใส่เกียร์นะครับอ่าเพราะ พอเราใส่เกียร์ไม่ว่าเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็จะปลดอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราปล่อยคันเร่งรถก็ไปเลย เพราะว่าเรายังไม่ได้ตั้ง auto brake hold นะครับ นี่เดินหน้าไป อ่า นะครับ ทีนี้เราอยากถอยหลังก็ดันปุ่มมาที่ R นะครับ ดันขึ้นไปให้สุดนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น R พอปล่อยเบรกรถก็จะถอยหลังนะครับ อ่า นี่ครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราอยู่เกียร์ D หรือเกียร์ R ก็ได้นะครับ เราอยากเข้าเกียร์ว่างนะครับ เราเดินขึ้นมานิดเดียวครับ แล้วค้างไว้สองวินะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น N ให้นะครับ ทีนี้ถ้าเราปล่อยเบรกรถก็ไหลเลยนะ รถก็ไหลเลยนะครับ อืม ถ้าเราต้องการจอดรถก็เหยียบเบรกกับกด P นะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ สังเกตสัญลักษณ์นี้นะ เดี๋ยวผมมาสอนทีหลังนะเรื่องเบรกมือไฟฟ้า ฮะก็มีเท่านี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าใครสงสัยก็คอมเมนต์ถามมานะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอบนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ